อย่าเพิ่งยิง ad ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ 3 สิ่งนี้ที่คุณควรจะรู้ก่อนที่คุณจะต้องยิง ad นะคะ คือ 1 คอนเทนต์คุณดีหรือยัง เพราะว่าถ้าคอนเทนต์ดีทำให้คนหยุดนิ้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบนี้ทำให้คนหยุดนิ้วได้อะ เลื่อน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 แบบนี้ คอนเทนต์ดีหัวข้อดีหยุด เสร็จแล้วปุ๊บพอคนจะคลิกเข้าไป เขาจะมองอยู่ที่ภาพ thumbnail thumbnail คือภาพข้างหน้าแรกก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิป ภาพสวยหรือยัง ภาพ thumbnail สวยหรือยัง อ่ะถ้าภาพ thumbnail สวย คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไป แสงดีหรือยัง แสงในคลิปที่เราถ่ายดีหรือยัง คุณนึกออกไหม ถ้า3อย่างนี้ไม่ผ่านนะคะ ถ้าข้อแรกไม่ผ่านคือคอนเทนต์เลย เขาไม่หยุดเลื่อนนิ้วแน่ๆ เขาจะไปดูอย่างอื่น เขาจะไปดูอย่างอื่นก่อน 2 พอคอนเทนต์ดีอ่ะจะรอดู thumbnail หยุดภาพไม่สวยอ่ะก็ยังเลื่อนหนีอีกอ่ะถ้า thumbnail ข้อ2สวย ก็ไป3ดูคลิป พอคลิกเข้าไปดูคลิปปุ๊บ แสงไม่ดีอ่ะ มันมืดทำให้คนไม่อยากดูทีเนี้ยเนื้อหาคุณน่ะ ต่อให้เนื้อหาคุณดีแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ นึกออกไหม และครูแอนนี่จะบอกถ้าเรายิง ad แล้ว แล้วคอนเทนต์ไม่ดี ภาพ thumbnail ไม่ดี แสงในคลิปไม่ดี คนที่เขาได้รับ ad เราบ่อยๆ เขาจะบล็อกเรา นั่นหมายถึงว่าคุณจะหมดโอกาสในการยิง ad กับคนกลุ่มที่น่าสนใจ คุณนึกออกไหม ก่อนที่เราจะยิง ad คุณต้องรู้ 3 สิ่งนี้ก่อนที่ครูแอนนี่บอก ไปทบทวนดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะเริ่มยิง ad วันนี้ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ